หากคุณกำลังตามหาบาร์ใหม่แกะกล่อง ที่มีครบจบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศร้านสุดชิล ฟังวงดนตรีเพลินๆ และอาหารเครื่องดื่มที่คิดค้นมาเป็นอย่างดี คุณต้องไม่พลาดคลิปนี้ เพราะเราจะพาไปรู้จักกับ Gems Villa บาร์แห่งอัญมณี คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงมิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใด กลับมาอีกครั้งกับรายการ Al The Rock รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ bar and cocktail ที่เราการันตีว่าดีจริง และวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับร้าน Gems Villa บาร์แห่งอัญมณี บาร์น้องใหม่จากประชาชื่น ต้องบอกเลยว่าบาร์แห่งนี้ใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอน กับการดีไซน์จาก interior มืออาชีพ คุณจะได้รับความรู้สึกสุดพรีเมียม ตั้งแต่ที่คุณก้าวเข้าสู่ร้าน ซึ่งร้าน Gems Villa แห่งนี้ถูกตกแต่งในธีมสีแดง ซึ่งเกิดจากการที่เจ้าของร้านนั้นเกิดวันอาทิตย์ค่ะ และอีกแลนด์มาร์คสำคัญที่ลูกค้าต้องเข้ามาถ่ายรูปก็คือ พระจันทร์ที่ถูกตกแต่งอยู่ภายในร้าน ซึ่งพระจันทร์นี้ก็เกิดจากการที่แฟนเจ้าของร้านเกิดในวันจันทร์นั่นเองค่ะ นี่แค่การตกแต่งร้าน ทุกอย่างก็มีที่มาที่ไป เห็นถึงความใส่ใจของการออกแบบแล้วใช่ไหมล่ะคะ และบาร์แห่งนี้ยังถูกออกแบบมาให้คุณลูกค้าเลือกสไตล์ที่ชอบในการนั่งชิล ไม่ว่าคุณจะชอบบรรยากาศห้องแอร์หรือรับลมเย็นๆ ที่นี่ก็มีครบเลยค่ะ เพราะร้านนี้จะแบ่งเป็น2โซนหลักๆ คือ โซน indoor ที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะโยกนิดๆ เพราะจะอยู่ใกล้ชิดกับวงดนตรี ส่วนอีกโซนคือโซน outdoor เหมาะสำหรับกลุ่มเพื่อนๆที่มาทำงาน หรือมานั่ง hang out พบปะพูดคุยกันแบบสบายๆ แถมยังมีมุมถ่ายรูปให้เป็นความทรงจำกลับไปอีกด้วยค่ะ ต้องบอกว่าร้านนี้เหมาะสำหรับหนุ่มหล่อสาวสวยสายโซเชียล เพราะคุณจะมีมุมถ่ายรูปชิคๆ จิบ cocktail เย็นๆ ไปอวดเพื่อนในโซเชียลได้อย่างไม่จำกัดเลยล่ะค่ะ แน่นอนว่านอกเหนือจากบรรยากาศร้านที่เรากล้าเคลมว่าพรีเมียมแล้ว ในส่วนของเครื่องดื่มก็จะทำให้คุณตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะ เพราะ signature ของที่นี่คือเครื่องดื่มอัญมณีทั้ง 5 สี ที่มีรสชาติเฉพาะตัวเป็นเอกลักษณ์ ที่คุณผู้ชมจะต้องหลงใหลแน่นอนค่ะ เริ่มกันที่อัญมณีแก้วที่ 1 Rose Quartz cocktail ตัวนี้จะมีส่วนผสมของไข่ขาวเป็นหลัก เน้นรสชาติเป็นตัวลิ้นจี่ จุดเด่นของเขาคือเมื่อดื่มเข้าไปแล้วจะมีความนุ่ม ละมุน ไม่มีความคาวของไข่ขาว และทานง่ายมากๆเลยค่ะ อัญมณีแก้วที่ 2 Ruby เหมาะกับสาวๆลุคเปรี้ยวซ่า รสชาติของตัวนี้จะออกเปรี้ยวนำ หวานตาม ส่วนผสมหลักจะเป็นสตรอเบอรี่และแคนเบอรี่ เมื่อดื่มไปแล้ว คุณจะได้ความสดชื่นเป็นตัวนำเลยค่ะ อัญมณีแก้วที่ 3 Sapphire เหมาะสำหรับสายชิลและสาย entertain คุณจะได้กลิ่นหอมของแอปเปิลเขียวที่มีสีฟ้าน้ำทะเล สุดน่าค้นหา เวลาดื่มคุณจะได้รสชาติแอปเปิลที่อร่อย สดชื่น เช่นเดียวกันค่ะ อัญมณีแก้วที่ 4 มิโดริ cocktail สีเขียวรสแตงโม มีความอมเปรี้ยวเล็กๆ บวกกับความหวาน หอม แต่ไม่เลี่ยน เพราะมีไข่ขาวเข้ามาตัด ทำให้รสชาตินัว ปิดท้ายด้วยมะนาว ที่มาเสริมรสชาติ ทำให้สดชื่นขึ้นนั่นเองค่ะ อัญมณีแก้วที่ 5 Old Fashioned เครื่องดื่มเก่าแก่สุดคลาสสิก ที่มีวิสกี้เข้มๆเป็น base และปรุงรสด้วย bitter กับเปลือกเลมอนเพื่อเพิ่มความหอม สมกับเป็น cocktail ในตำนานจริงๆค่ะ นอกจากเครื่องดื่มที่คุณผู้ชมต้องเข้าไปลิ้มลองแล้ว อาหารของที่นี่ก็ใส่ใจทั้งรสชาติและหน้าตาไม่แพ้การออกแบบของร้าน และการออกแบบของเครื่องดื่มเลยค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ 3 เมนูเด็ดของร้าน Gems Villa ที่คุณผู้ชมมาแล้วต้องสั่งติดโต๊ะไว้เลยค่ะ เมนูที่ 1 ซี่โครงหมูบาร์บีคิว เมนูนี้ค่อนข้างใช้เวลานานในการทำ เพราะทางร้านใส่ใจและละเมียดละไม เพื่อให้คุณลูกค้าเข้าถึงรสสัมผัสของออริกาโน โรสแมรี่ อบเชย และน้ำผึ้ง ราดด้วยซอสสูตรเด็ดของทางร้าน ถ้าจะมาร้านนี้ เมนูนี้ต้องมีติดโต๊ะไว้จริงๆค่ะ เมนูที่ 2 ซุปเนื้อตุ๋น คุณจะได้กลิ่นหอมจากเครื่องเทศของยาตุ๋น เพราะทางร้านตุ๋นนานถึง 7 ชั่วโมง เนื้อที่ออกมาจะเปื่อย นิ่ม ไม่ว่าจะทานกับข้าวก็ได้ หรือจะทานเป็นกับแกล้มก็ดีหมดเลยค่ะ และเมนูที่ 3 ปลากระพงลุยสวนทอด ราดด้วยน้ำยำสมุนไพร ใส่พริกเผา เสิร์ฟด้วยผักต้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด เมนูนี้เหมาะสำหรับคนชอบทานเครื่องสมุนไพร จะทานเป็นกับแกล้ม หรือทานกับข้าวก็ได้เหมือนกันค่ะ อาหารที่ร้านยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะร้านของเขายังมีเมนูเด็ดอีกเพียบ รอให้คุณมาพิสูจน์ความอร่อยอยู่นะคะ สำหรับร้าน Gems Villa จะอยู่ที่ประชาชื่น 2 อยู่ข้างกับโลตัสเตาปูน ริมถนนคลองประปา ร้านจะเปิดตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาจนถึง 1 นาฬิกา แนะนำให้ลูกค้าจองโต๊ะก่อนเข้ามาก็จะดีนะคะ เพราะแอบใบ้ให้ว่า ร้านนี้ลูกค้าเขาเยอะมาก เราไม่อยากให้คุณพลาดบรรยากาศกับร้านดีๆแบบนี้ อ้อ เกือบลืมไปค่ะ ถ้าคุณคิดว่าจะมาเสพดนตรีตอนกลางคืน จะบอกว่าคุณคิดผิดนะคะ เพราะร้านนี้จะมีวงดนตรีที่ไล่ระดับความชิลแบบอะคูสติก ไปตั้งแต่หัวค่ำและดึกๆ ก็จะมีเพลงสนุกๆ จากวง full band ให้ได้ขยับตัวกัน แนวเพลงก็จัดเต็มทั้งไทยและสากล เพลงเก่ายันเพลงฮิตในปัจจุบัน ย้ำกันอีกครั้งนะคะ วิธีการเดินทางมาร้านแห่งนี้ ถ้าคุณนั่งรถไฟฟ้ามา ให้ลง MRT สถานีเตาปูน ทางออกที่ 3 จะมาลงตรงตลาดเตาปูน แล้วนั่งวินมอเตอร์ไซค์บอกว่ามาร้าน Gems Villa เพราะพี่วินเขารู้จักร้านนี้กันทุกคนแน่นอนค่ะ หรือหากใครอยากขับรถส่วนตัวมาเอง ที่ร้านก็มีที่จอดรองรับอยู่นะคะ สุดท้ายนี้คุณผู้ชมท่านใดที่ได้ไปใช้บริการร้าน Gems Villa แล้ว บอกว่าตามมาจากช่อง Al Society ทางร้านก็จะให้ส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่ม 10%ต่อ 1 บิลด้วยนะ แล้วถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปการรีวิวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Al Society ด้วยนะคะ หรือคุณอยากให้เราไปรีวิว bar and cocktail ที่ไหน ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะทุกบาร์ที่เราไป เรากล้าการันตีว่าดีแน่นอนค่ะ วันนี้ Al Society ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เสียใจ เมื่อเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันแค่นี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมกับคนที่เธอรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลย พูดตรงๆ